สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Richy Online Market ค่ะ EP ที่ 12 นะคะแจมขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าตั้งแต่ EP ที่ 12 เป็นต้นไปนะคะ เราจะไปแจมจะพาทุกท่านค่ะ ไปพบกับไลฟ์สไตล์ค่ะ ของรอบๆโครงการนะคะว่าคนที่อยู่แถวนี้เขาไปกินกันที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะแจมขออนุญาตแจกของรางวัลก่อนค่ะกับ Ticket Voucher นะคะคูปองส่วนลด 15% ค่ะ ใช้กับร้านอาหารในเครือ CRG นะคะ มากกว่า 956 สาขาค่ะ กติกาง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ เพียงคุณผู้ชมกดไลค์และแชร์นะคะ คลิปนี้ค่ะให้เป็นสาธารณะนะคะ เราจะสุ่มผู้โชคดีหลังจบรายการค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ และตอนนี้นะคะที่แจมอยู่ค่ะก็คือ BTS วุฒากาศค่ะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าวันนี้แจมไม่ได้พาทุกท่านมาชมโครงการแต่อย่างใดเลย เพราะว่าวันนี้แจมพาทุกท่านมากินค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้แจมจะพาทุกคนไปกินกันที่ไหน และแถวไหนบ้าง ตามแจมมาเลยค่ะ 3 คนค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็มาถึงตลาดพลูแล้วนะคะ ตลาดพลูเนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นแหล่งรวมของกินของย่านฝั่งธนเลยทีเดียว มาดูกันค่ะว่าร้านแรกที่แจมจะพาทุกคนไปกินเนี่ยมีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าที่ตลาดพลูช่วงกลางวันเนี่ยมีร้านอาหารอะไรอร่อยบ้าง จากที่แจมได้ทำการ research มานะคะ ก็คือร้านแรกที่เราจะไปกันก็คือร้านขนมเบื้องสลินทิพย์ค่ะเขาว่ากันว่าร้านนี้นะคะเป็นขนมเบื้อง
เดี๋ยวน้องยื่นส่งให้พี่นิดนึงมาแล้วมาแล้ว
เจ้าดังของตลาดพลูเลย มาดูกันค่ะว่าอร่อยสมชื่อไหม อ่ะพี่เจี๊ยบ
อ้าวน้องแจม
และนี่นะคะจะเป็น
สวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบค่ะ เป็นพิธีกรรับเชิญของเรานะคะ ที่จะพาทุกท่านมาทัวร์กินในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีน้องแจมแล้วก็ ผู้ชมทางบ้านนะคะ Richy Online Market นะคะแล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ตลาดพลูนะพี่เจี๊ยบบอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าของกินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะน้องแจมแต่ว่าตอนนี้ก็มีบางร้านที่ปิดไปแล้วนะคะบางร้านก็ยังขายอยู่เนี่ยลองดูนะ ลองดูนะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยร้านอาหารแล้วก็สตรีทฟู้ดได้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าที่ตลาดพลูเนี่ยของกินเยอะมากน้องแจ่มเคยมาเดินเที่ยวไหมคะที่นี่
ยังไม่เคยเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบแนะนำให้ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากที่ริชพอยต์วุฒากาศเลย
ก็คืออยู่ใกล้โครงการของเรามากเหมือนเมื่อกี้
ใช่ใช่น้องแจ่มมายังไงเดินทางมายังไง
แจ่มนั่งรถกระป๋อมาค่ะ
อืมโอเค
ไม่ถึง5 นาทีเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
นี่อันนี้ร้านกาแฟดังนะคะสุริยาอันนี้เขาเปิดมากว่า100 ปีแล้วนะ
จริงเหรอคะพี่เจี๊ยบ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ซื้อไปให้น้องแจ่มอยากกินอะไรวันนี้พี่เลี้ยง
งั้นเดี๋ยวเรา จะ เอาชาเย็นค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> ชาเย็นหวานน้อยนะคะพี่เจี๊ยบ ใช่
วันนี้
แต่ว่าเมื่อกี้คือแจ่มสลินทิพย์
ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสลินทิพย์รู้ว่าน้องแจ่มชอบใช่ไหมพี่ก็เลยซื้อมาฝาก วันนี้ยังไงเดี๋ยวถ้าพุงไม่แตกนี่
ยอดพี่เจี๊ยบ ไม่กลับ
ไม่กลับค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรอ เท่าไหร่คะ โอเคค่ะ
แล้วพี่เจี๊ยบไม่ทานค่ะ
อะไรนะคะไม่เป็นไรค่ะให้น้องแจ่มก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เห็นไหมเห็นแก้วเขาไหมเขาก็จะมีสัญลักษณ์ว่าเขา anniversary เห็นไหม100
100 ปีเนาะ
ปี โอเคค่ะ แล้วร้านด้านซ้ายด้านขวาก็จะสังเกตว่าที่เนี่ยเป็นตลาดรอบนอกนะคะรอบในเขาก็จะมีตลาดสดอีก นะคะ
รสชาติดีค่ะพี่เจี๊ยบ
ดีอร่อยไหม
หวานน้อยก็คือหวานน้อยจริงๆปกติร้านอื่นหวานน้อยเท่ากับจืด
<laughs> หวานน้อยก็คือหวานนะถูกไหมคะ
ใช่แต่ว่าอันนี้ดีค่ะ
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาน้องแจ่มข้ามไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาชิมกันที่ไอติมไข่แข็งนะคะแต่ว่าก่อนอื่นหรือเราจะชิมไอติมกันก่อนไหม
กินไอติมก่อนก็ได้นะ
เราไปชิมไอติมกันก่อนดีกว่าค่ะไปค่ะตามมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นี่เรามาถึงร้านไอติมไข่แข็งกันที่ตลาดพลูแล้วนะคะน้องแจ๋ม
ร้านนี้ร้านชื่อร้านหมวยหลี
ใช่แล้วหมวยหลีนะคะเขาก็จะมี
หมวยหลี ไอติมไข่แข็ง
ทั้งไอติมธรรมดาก็มีนะ
มีน้ำแข็งใส
ใช่ แล้วก็มีไอติมใส่ไข่ที่เราสั่งกันไปเนาะแล้วก็มีทางใส่เครื่องไม่ใส่เครื่องก็แล้วแต่เรานะคะ
แล้วก็มีเป็นน้ำเครื่องดื่มต่างๆมีน้ำลำไยชาเย็น่
ใช
น้ำส้มคั้นก็มี
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวยังไง
แต่ว่าวันนี้เราสองคนสั่งเป็นไอติมไข่แข็งไป
เราก็เป็น full option ไปเลยไหนๆนานๆเรามาทีนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะ ลองชิมกันก่อนไหมเซรินทิพย์หน้าไหนๆระหว่างรอเราก็ลองชิมกันก่อนว่าจะถูกใจหรือเปล่า
อ๋อชิม อันนี้คือเป็นขนมเบื้อง
ใช่ค่ะขนมเบื้องโบราณตัวนี้เขาก็จะมีทั้งไส้หวานไส้เค็มนะคะ เป็นไง
มีไข่ด้วยใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบตรงกลาง
ใช่อันนี้มีไข่ด้วยค่ะ
อร่อยมากกรอบมาก
อร่อยมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วร้านนี้คือเขาอยู่มาถ้าพี่จำไม่ผิดนะมากกว่า50 ปีคือแบบ
หืม
ร้านเขาร้านเขาค่อนข้างแบบขึ้นชื่อมากอย่างปกติเนี่ยเวลาที่มา
หืม พี่เจี๊ยบคะไม่ใช่มากกว่า50 ปีเขาบอกว่า110
อืม
ปี
110 ปีโหที่นี่ขั้นต่ำก็คือ100
ใช่
ปีอัพ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆเก่าแก่จริงๆค่ะเหมือนเนี่ยเห็นปะน้ำร้านกาแฟเขาก็จะพยายามมี
ต้องเก่า เพราะถือว่าเก่าแก่มาก
story ของเขาเห็นไหมก็จะบอกว่าเลยว่า 100 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆอ่ะที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่จริงๆที่แบบ
100 ปี
เปิดมาตั้งแต่โบราณโบราณถ้าสังเกตนะชาวบ้านแถวเนี้ยคนที่ขายหรือว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะเป็นแบบอากงอาม่านะ
ใช่
อืม
เหมือนร้านข้างๆของเราคือเจ๊เชง
ใช่
ต้นตำรับกว่า70 ปีเป็นก๋วยจั๊บ
จริงใช่
ชื่อดังของตลาดพลูเลย
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก็จะมีร้านที่เขาแบบว่ามีเด็กๆขายอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเพิ่งมาขายเนาะแต่ว่าถ้าที่ร้านที่เขาเก่าแก่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบรุ่นยาย
อืม
รุ่นอากงอาม่าแล้วเนี่ยเห็นไหม
เพราะถ้าตรงเลียบทางรถไฟเนี่ยถึงจะเป็นร้านเก่าแก่เนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นร้านเก่าแก่ได้แล้ว อันนี้ของน้องแจม
ของหนู
อืมอันนี้หนูสั่งอะไรไปบ้าง
หนูสั่งไอติมไข่แข็ง
อ่า
หนูใส่มัน
ใส่มันใช่ไหม
ใช่
ของพี่เจี๊ยบสั่งเป็นมะพร้าวหอมกับ อะไรอะเผือกเออเดี๋ยวลองชิมกัน
เผือก
เป็นไงบ้างคะน้องแจมอิ่มไหมเมื่อกี้นี้ที่พาไปกินไอติม
อิ่มค่ะ ก็คือเราจัดของหวานก่อนเลยอันดับแรก
แล้วพี่บอกเลยว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ทางรถไฟตลาดพลูนะคะสถานีตลาดพลูและด้านซ้ายของเราเนี่ยก็จะมีร้าน
ค่ะ ลิ้มเชิญชิม
ใช่อันนี้เราเป็นร้านลิ้มเชิญชิม
เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสด
อันนี้พี่ว่าก็น่าจะนานแล้วนะเพราะว่าคนแบบ
คนก็คือเป็นอากงอาม่ามาซื้อกันเนาะ
ใช่ คนกินเยอะมากนะแล้วต่อไปก็จะเป็นร้านแสบตลาดพลูนะคะร้านนี้ก็จะขายเป็น
จะเป็นข้าวผัดปูข้าวผัดหมูเป็น
ใช่แล้วค่ะ
อาหารตามสั่ง
แล้วร้านต่อไปอะไรน้องแจม
ร้านอาหาร
ก็คือร้านแจมเนาะ
อะไรอะไร อ๋อ เนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้มีโตเกียวป้าป้าอุยมีทั้งแบบ
โตเกียว ส้มตำส้มตำแม่นุชตลาดพลู
อาหารไทยอาหารจีน ใช่อาหารไทยอาหารจีนมีส้มตำ
แล้วก็มีเตี้ยเย็นตาโฟค่ะตรงนั้น
เยอะแยะมากมายอ่ะใช่แล้วไอ้ตรงไหนคะเตี้ยเย็นตาโฟ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ
อ๋อร้านนี้
ร้านค้าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะเริ่มเก็บกันแล้วเนาะพี่เจี๊ยบ
ใช่เพราะว่าเขาจะเปิดมาตั้งแต่
เปิดตั้งแต่เช้า
ช่วงเช้า แล้วก็ช่วงสายแล้วอันนี้เป็นสถานีรถไฟนะคะ
แล้วพี่เจี๊ยบคะ สถานีรถไฟตลาดพลูเนาะตรงนี้
ใช่เราถึงสถานีรถไฟแล้ว
ก็คือ สามารถเดินทางได้
ใช่ค่ะตรงนี้จริงๆอ่ะพี่เห็นแบบพวกคนที่เขามาชอบมาถ่ายบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาถ่ายภาพนิ่งตรงนี้เยอะมากนะเพราะบรรยากาศค่อนข้างคลาสสิก
ถ่ายรูปตรงนี้ ก็คือ ตรงนี้ก็สามารถ
เนี่ยน้องแจ่มลองดูเห็นไหมข้างในก็จะเป็น
ทั้งมาเที่ยวพี่เจี๊ยบ
สถานีเล็ก
มากินอะมาหาของกิน
ๆใช
มาถ่าย่รูป
ใช่ครบเลยอ่ะครบครันเลยจริง
เพราะว่ามันเป็นย่านแบบ ย่านตลาดเก่าแก่ของฝั่งธน
ๆใช่แล้วค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมร้านฝั่งตรงข้ามก็ยังมีแบบเป็นร้านแบบชานมไข่มุกอะไรแบบเนี้ยก็ยังมีความวัยรุ่นนิดนึงเนาะ
ที่เป็นแบบ ร่วมสมัยเนาะ โนบิชาร่วมสมัยเลย
พี่ว่าแถวเนี้ยแถวนี้จริงๆนะมันจะเป็นเหมือนกับผสมผสานกันหลายๆเจนใช
ระหว่าง ความเก่าแก่
่ ใช่ค่ะความเก่า
กับความทัน
ทั้งแบบทั้งเป็นรุ่นวัยรุ่นแล้วก็เป็นรุ่นแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าค่อนข้างผสมผสานวัฒนธรรมที่นี่นะจริงๆมาครั้งเดียวนี่คือได้ครบทุกอย่าง
ค่ะ เมื่อกี้แจ่มไป research เพิ่มเติมมามันก็จะมีร้าน
อืม
กุ้ยช่ายสะพานหัน
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ที่เป็นร้านอีกหนึ่งร้านกุ้ยช่ายชื่อดังค่ะแล้วก็มีฉอเล้งจะเป็นหมี่ผัดกระเฉดชื่อดังของที่นี่
ใช่ อืมใช่แล้วคือทุกร้านที่อยู่แถวเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านชื่อดังแล้วก็เป็นร้านที่แบบ ตั้งมาตั้งแต่แบบนานอ่ะขั้นต่ำนี่เมื่อกี้อย่างที่เราไปดูกันอ่ะ
100 ปีอัพ
100 ปีอัพจริง
ต่ำสุดที่หนูเห็นเมื่อกี้คือ70 ที่เขาเขียนไว้
ๆเราน่าจะอยู่ไม่ถึงเนาะพูดถึงเนาะ น่าจะเป็นรุ่นแบบรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วมั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันที่ร้านไหนน้องแจม
ใช่ เหมือนเมื่อกี้ค่ะแจมเห็นตรงข้างๆแถวโครงการเราเลย
ค่ะ
จะเป็นร้าน คั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหม
คั่วไก่ไอเขาที่เป็นร้านชื่อดังตอนแรกเขาอยู่ตรงข้าวสาร
โอเค อืม
แต่ว่าเขาย้ายร้านมาอยู่ตรงวุฒากาศ55
โอเค
ก็คือใกล้ๆโครงการเราเลย
ได้งั้นเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะพาน้องแจมแล้วก็
คุณผู้ชม
ท่านผู้ชมนะคะไปทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไอเคากันค่ะ
โอเคค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่คั่วไก่ไอเขาแล้วนะคะ
ไอเคราแล้วค่ะอันนี้ก็อยู่ตรงที่วุฒากาศ55นะคะจริงๆแล้วมาจากโครงการ Rich Point วุฒากาศอ่ะน่าจะประมาณสักไม่เกิน2โลเนาะก็ถึงโครงการแล้วค่ะใกล้มากๆเลยนะคะ
ใกล้มากๆค่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าที่เนี่ยคั่วไก่เด็ดมากแล้วก็อร่อยมากค่ะเดี๋ยวยังไงตามกันมานะคะ โอเค ที่นี่เขามีอะไรบ้างอะแจม
คั่วพริกเกลือทะเลคั่วไก่ทะเล
มีคั่วไก่คั่วไก่รวมมิตรทะเลคั่วไก่หม่าล่าเขาบอกว่าคั่วไก่หม่าล่าเด็ด เนาะเราคั่วไก่หม่าล่าไหม
คั่วไก่หม่าล่าหนึ่ง
ได้
แล้วก็คั่วไก่รวมมิตรทะเลไหมหนึ่ง
ได้ค่ะงั้นก็เอาคั่วไก่หม่าล่าหนึ่งกับคั่วไก่รวมมิตรทะเลนะโอเค
ทะเล คั่วไก่หม่าล่าคั่วไก่รวมมิตรทะเล
ใช่เดี๋ยวเราสั่งเผื่อตากล้องด้วย
ได้
เอาเป็นคั่วไก่เนาะ คั่วไก่
ธรรมดาค่ะ
คั่วไก่อบ
อบเหรอมีคั่วไก่ไข่อบเส้นกรอบกับคั่วไก่ไข่อบเส้นกรอบรวมมิตรทะเล
ว้าวมาแล้วค่ะน้องแจมที่เราสั่งมามีอะไรบ้าง
มาแล้ว มาแล้วค่ะพี่เจี๊ยบ อันนี้ก็จะเป็นคั่วไก่
หม่าล่า
หม่าล่าอันนี้เป็นคั่วไก่รวมมิตรทะเล
คั่วไก่รวมมิตรทะเล
อาจจะเป็นคั่วไก่เส้นกรอบอบไข่
แล้วก็ ไข่ ไข่อบใช่ไข่อบอันเนี้ยคือแบบอันเนี้ยน่ากินมากอ่ะ
ใช่อันนี้จะแบบไม่เหมือนยืด
เพราะว่ามันใช่เพราะว่ามันมีความไข่แบบ
ไข่
เป็นตานีข้างในอ่ะเดี๋ยวลองมาชิมกัน
ไข่ที่ไม่สุกเนาะ ได้
นะ
อันไหนก่อนดี
อ่ะน้องแจมเอาก่อนเลย
ลองหม่าล่าก่อนแล้วกันพี่เจี๊ยบ
เออลองหม่าล่าดูท่าทางน่าจะแซ่บอ่ะ
ใช่ อืม
ยังไม่
ร้อนค่ะ
ถึงลิ้นเลยน้องแจม <laughs> เป็นไง
ร้อน
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
<laughs> อร่อยค่ะ
มีความหม่าล่าไหม
หม่าล่า
หม่าล่าเลยใช่ไหมเผ็ดลิ้นเลยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่เจี๊ยบลองอันนี้นะ อันนี้ดูไข่แบบเยอะมากอะ ไข่เยอะเกิน อืมอันนี้ลองอันนี้ด้วย ปลาหมึกกรอบ
อืม
อืม
อร่อย
อืม
หม่าล่าดีมากพี่เจี๊ยบ
คือแบบเส้นหอมมากอะและมีความแบบหอมเตาอะ หอมกระทะ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบลองชิมอันนี้
ได้ค่ะ อันนี้คือกรอบโป๊กโป๊ก กรอบโป๊กโป๊กเลยอะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยน้องแจม อืมดูความกรอบ เฮ้ยถ้าเราเจาะไข่แดงไปนี่ตากล้องโกรธไหม
หนูว่าโกรธ
หรอแล้วนิดนึงนะ
พี่เจี๊ยบอย่าทำของเขา
ไม่ยุ่งกับเขาก็ได้มา อืม กรอบมาก
เดี๋ยวลองบ้าง
ว่าแล้วทำไมเขาถึง recommend อันนี้มาก มันกรอบ
อืม
เนาะ
กรอบมาก
จริงๆแล้วว่าแนะนำเลยนะคะถ้าใครอยู่เส้นวุฒากาศตรงนี้นะเข้ามาได้เลยคือจากปากซอยวุฒากาศก็เข้ามาน่าจะประมาณสัก2 กิโลคือไม่ไกลเลยค่ะ เลยวัดนางนอนมาเนาะเลยวัดนางนอนมาประมาณสัก300 เมตร ไอตัวร้านเนี้ยก็จะอยู่ทางซ้ายมือ
ซ้ายมือ
แต่ว่าที่จอดรถบอกเลยว่าหายากนิดนึง
ก็นั่งรถไอ้นั่นมาได้ค่ะกระป๋อ
นั่งรถกระป๋อได้
7 บาท
ใช่ยังไงก็
แล้วก็แท็กซี่มาก็ได้
ได้ค่ะยังไงถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาค่ะเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะ
ได้ไปกินค่ะพี่เจ๊
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่
The Quarter วุฒากาศค่ะถึงกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่ามาไม่ไกลจากที่ Rich Point วุฒากาศเลยค่ะจริงๆเราไม่ได้มารถไม่ได้มามอเตอร์ไซค์ไม่ได้มาอะไรเลยนะ
เราเดินมา
ใช่แป๊บเดียวน่าจะประมาณสัก5 นาทีได้เนาะ
ฮะ ประมาณไม่ถึงโลประมาณ
ไม่ถึงน่าจะประมาณสัก300
ใช่
เมตรค่ะเราเดินมานิดเดียวแล้วก็บอกเลยว่าใน The Quarter Time เนี่ยมันคล้ายๆกับ Avenue เนาะ
ใช่เป็น
คล้ายๆกับ Avenue
มีร้านเยอะเลยมีทั้งมีเป็น
ใช่
Greenery House
ใช่อันนี้เป็นร้าน
Steak Factory
Greenery House ก็คล้ายๆเป็นร้านนั่งชิลเนาะ
ใช่เป็น Bistro and Bar
ใช่ แล้วก็จะมีร้านอะไรนะ
สลัดสเต็กด้วย
ใช่ มีร้านสเต็ก แล้วก็มีร้าน hangout
ใช่
นะคะ แล้วก็มีร้านนวดด้วย
ใช่ค่ะของทีทารานะ
ใช่ จริงๆบรรยากาศที่เนี่ยดูชิลมากเลยนะ
ใช่แล้วก็สวยด้วยเหมาะกับการถ่ายรูป
ใช่ อย่างถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะ อยู่ที่ Rich Point วุฒากาศนะ อยากมานั่งผ่อนคลายใช่ไหมแบบ สบายๆตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ
ก็เดินมาได้เลยง่ายๆเลย
ใช่ แล้ววันนี้น้องแจ่มจะพาพี่เจี๊ยบไปที่คาเฟ่อะไร
จะเป็นร้าน1230ค่ะจะเป็นคาเฟ่ที่เหมาะกับสายเกาหลี
อืม พี่พอได้ไหม
ได้พี่เจี๊ยบได้ถ้าพี่เจี๊ยบดูซีรีส์ก็ได้
ได้นะ ได้อยู่ พี่ดูซีรีส์แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฆาตกรรมมาดิ
ไม่น่าได้แล้วค่ะพี่เจี๊ยบ
ไม่ได้เหรอโอเค เขามีธีมยังไงบ้างคะน้องแจ่ม
วันนี้เขาจะจัดเป็นนิทรรศการเหมือนเกี่ยวกับพวกวันเกิดอะค่ะ
อืม
ของลีดงอุกนักแสดงชื่อดังของเกาหลีเลยนะ
โอ้ย ใช่ใช่คนนี้พี่จำได้ว่าเขาเล่นหลายเรื่องเลยนะเป็นพระเอกอะ
หลายเรื่องค่ะหลายเรื่อง
โอเค
มา
바람이 불어 따스한 햇살 속에서 우리 꽃 향기와 함께요.
เมื่อกี้เราก็มีเป็นสั่ง signature ของทางร้านไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นชาพีชเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโกโก้
กับ
banana
โกโก้ banana เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอมาแล้วอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนึงค่ะ มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
อันนี้เป็น ลาเต้ของตากล้องนะคะ
อันนี้เป็นลาเต้เย็น
อันนี้เป็นโกโก้ banana
อันนี้เป็น โกโก้ banana
อันนั้นพีช
อันนี้พีชนะคะ แล้วอันนี้ล่ะ
ไม่รู้ว่าสั่งอะไร
อันนี้น่าจะเป็นเลมอน โอเค ได้ครบ 4 แก้วแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิม อันนี้เป็น signature เขานะคะ อันนี้เป็นชาพีชกับ
อันนี้ก็เป็นโกโก้ banana
โกโก้ banana นะ น้องแจ่มก่อนเลย
ร้านนี้จะเน้นจะเป็น เย็นนะคะ เป็นเครื่องดื่มเย็น
เป็นเมนูเย็นอย่างเดียว เขาจะไม่มีร้อน
แล้วก็จะมีพวกขนมด้วย
หอม หอมมากเลยค่ะทุกคน
อันนี้จะอร่อยค่ะ เป็นกล้วย มีความกล้วย
ใช่ อันนี้คือชาเขาหอมหวานมากเลยนะ
ก็ถ้าใครเป็นสายเกาหลีนี่แนะนำให้มา
จริงๆ อันนี้โลโก้ นี่ ของน้องแจ่มเป็นไงมั่ง อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เข้มข้นไหม คือดูจากข้างนอกแล้วดูเข้มอ่ะ เข้มข้นอ่ะ
ไม่หวานด้วยนะ อร่อย
ไม่หวานใช่ไหม
ใช่
โอเค
คนที่ไม่กินหวานแล้ว
ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ The Quarter พุทธกาลเนี่ยยังมีอีกหลายร้านเลยนะคะ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆที่ดูในไลฟ์นี้แล้วสนใจก็ลองมาเที่ยวกันได้นะคะ เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับท่านใดที่สนใจโครงการเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีไปดูโปรโมชั่นเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวน้องแจ๋มกับจะไปเจอกับพี่ปอใช่ไหมคะ
ที่โครงการ พี่ปอค่ะ เป็นเซลล์ประจำโครงการจะมาบอกโปรโมชั่นกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างในเดือนนี้
ได้เลยโหยโปรโมชั่นจริงๆอ่ะพี่เจี๊ยบเห็นทุกคลิปเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดๆมากเลยนะ
แต่ว่า ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบ
บางโครงการก็จองแทบไม่ทันเลยใช่ไหมลูกค้า
ใช่ก็คือเนี่ยก็โซเอาไปเยอะนะ
ใช
เพราะว่าของเราคัดมาแต่ราคาถูกๆ
่ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมนะคะ Richy Online Market สนใจก็ตามน้องแจ่มไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบลาไปก่อนนะคะ แล้ว EP หน้าจะมาเจอกับใครหรือจะมาเจอกับเจี๊ยบหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
และหลังจากที่แจ่มนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะ ไปทัวร์กินรอบๆวุฒากาศกันมาแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็คือโปรโมชั่นพิเศษของโครงการนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรกันบ้าง ตามแจ่มเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีค่ะน้องแจมสวัสดีค่ะคุณผู้ชม Richy Online Market โครงการ Rich Point at BTS วุฒากาศยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้น้องแจมไปที่ไหนมาบ้างคะ
วันนี้ค่ะพี่ปอแจ่มไปหลายที่มากๆค่ะ ไปทั้งตลาดพลูค่ะ ของกินนี่คือแบบเยอะมากและอร่อยมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะพี่ปอตรงใกล้ๆโครงการเลยค่ะ ตรงวุฒากาศซอย
ค่ะ
55 ค่ะ แล้วก็ที่สุดท้ายค่ะแจ่มไปเดอะควอเตอร์วุฒากาศครับ มีคาเฟ่น่ารักเยอะมากค่ะพี่ปอ
อุ๊ยดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อนะคะน้องแจม
ได้ค่ะ และพี่ปอคะสำหรับวันนี้โครงการเรามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะในเดือนนี้
ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะน้องแจมสำหรับเดือนนี้นะคะจะมีห้องพิเศษทั้งหมด3ห้องที่เราเลือกชั้นสูงมาให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะ ห้องแรกนะคะจะเริ่มที่ชั้น18ห้อง1809เป็นขนาด1ห้องนอนทิศเหนือ 28.6 ตารางเมตรราคาพิเศษเลยนะคะน้องแจม 2,270,000
ค่ะ ก็คือราคาพิเศษ 2,270,000เท่านั้นใช่ไหมคะพี่ปอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ห้องต่อไปนะคะ1903เป็นขนาด1ห้องนอนเหมือนกันอันเนี้ยเป็นทิศใต้ทิศใต้เนี่ยจะเป็นวิวสระว่ายน้ำเป็นวิวที่สวยที่สุดของโครงการเลยค่ะ ขนาดห้องจะอยู่ 29.7 ตารางเมตรราคาพิเศษเลยนะคะ2,330,000
ก็คือเราจะได้ห้องราคา2,302,000
330,000ที่ชั้นสูงวิวสวย
ก็คือมองเห็นสระว่ายน้ำได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ห้องสุดท้ายนะคะพิเศษมากคือชั้น20 เป็นห้อง2023
ค่ะ
type เนี้ยจะเป็น type Studio อยู่ทิศตะวันตกขนาดห้องอ่ะ 26.1 ราคา 1,980,000 พิเศษมากๆใช่
ก็คือ อยู่ชั้นสูงราคาไม่ถึง 2 ล้านใช่ไหมคะพี่ปอ
แล้วห้องนี้ก็เป็นวิวสระว่ายน้ำเหมือนกันด้วยค่ะ
ก็คือได้ทั้งวิวสูง
ใช่ได้ชั้นสูงและวิวสระ
ชั้นสูง วิวสระในราคาไม่ถึง2 ล้านบาท
ใช่สวยมาก
แล้วพี่ปอคะถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นหรือของแถมอะไรให้เขาไหมคะ
ยังไม่หมดค่ะเรายังแถมทุกยูนิตเลยนะคะ iPhone 12 1 เครื่อง
ก็คือสำหรับโครงการนี้ให้ของแถมจัดเต็มเลยก็คือ iPhone 12 สามารถใช้งานได้ก่อนใครเลยใช่ไหมคะ
ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะน้องแจ๋ม
ค่ะพี่ปอคะแล้วนอกจาก โปรโมชั่นนี้เรายังมีอะไรอีกไหมคะ
มีค่ะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะยังไงฝากเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะคะพรุ่งนี้จะเป็น วัน Executive VIP Price ซึ่งเป็นวันที่ 7 วันเสาร์เราจะมีการ คัดห้องราคาพิเศษ 1.79 พร้อมของแถม 7 รายการอันนี้ขออุบไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ลูกค้าจะต้องมาจับฉลากเองที่โครงการค่ะ
ก็คือของแถมที่จะให้ก็คือลูกค้าสามารถมาจับฉลากเองได้เลยใช่ไหมคะพี่ปอ
ใช่ค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นแอบใบ้มี iPhone 12 ด้วย
อืมก็ถือว่าเป็นสำหรับงานพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไม่ได้แถม iPhone ใช่ไหมแต่ว่าเราจะมีจับฉลากให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นจับฉลากซึ่งของรางวัลหนึ่งในนั้นเป็นของรางวัลที่เป็นมี iPhone ซ่อนอยู่ด้วย
ก็คืออยากให้คุณผู้ชมค่ะเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะคะสำหรับพรุ่งนี้เพราะว่าราคา
ใช่ค่ะ
1.79 เท่านั้น เป็นราคาที่ถูกมากๆจริงๆ
ใช่ค่ะ
สำหรับโครงการที่อยู่ติดรถไฟฟ้าเพียงแค่0 เมตรเท่านั้นใช่ไหมคะพี่ปอ
ใช่ค่ะ0 เมตรจริงๆ
และนอกจากงานExclusive VIP Price พรุ่งนี้แล้วนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับเดือนนี้ค่ะ 11 โครงการ 11 location ติดรถไฟฟ้านะคะสำหรับลูกค้าที่จองในเดือนนี้ค่ะ เราแถมฟรีไปเลยค่ะกับ iPhone 12 นะคะสำหรับวิธีการจองก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงคุณผู้ชมนะคะ add ไลน์ @rp2002 เข้ามาค่ะทำตามขั้นตอนตามลิงก์ที่อยู่ข้างใต้ไลฟ์นี้นะคะ ง่ายๆค่ะเพียง 10 ขั้นตอนเท่านั้น และจองเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืม add ไลน์แอดกันเข้ามานะคะ ห้องสวยๆ ราคาดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ พี่ปอมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นขอฝากงานวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ Executive VIP Price โครงการ Rich Point at BTS วุฒากาศ เวลาที่มากกว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะกับ EP 12 ของ Richy Online Market ค่ะ และในสัปดาห์หน้านะคะ แจมจะพาคุณผู้ชมไปช็อปชิม ชิลที่ไหนนะคะ อยากให้ติดตามกันค่ะ รับรองว่าว้าวทุกที่ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ